ผู้มีศีลจักถึงแก่นธรรม ภิกษุทั้งหลาย เมื่อศีลมีอยู่ อวิปปิสารของผู้สมบูรณ์ด้วยศีลก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่ออวิปปิสารมีอยู่ ความปราโมทย์ของผู้สมบูรณ์ด้วยอวิปปิสารก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อความปราโมทย์มีอยู่ ปีติของผู้สมบูรณ์ด้วยความปราโมทย์ก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อปีติมีอยู่ ปัสสัทธิของผู้สมบูรณ์ด้วยปีติก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อปัสสัทธิมีอยู่ สุขของผู้สมบูรณ์ด้วยปัสสัทธิก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อสุขมีอยู่ สัมมาสมาธิของผู้สมบูรณ์ด้วยสุขก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสสนะของผู้สมบูรณ์ด้วยสัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะมีอยู่ นิพพิทาวิราคะของผู้สมบูรณ์ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่ วิมุตติญาณทัสสนะของผู้ที่สมบูรณ์ด้วยนิพพิทาวิราคะก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนต้นไม้ซึ่งสมบูรณ์ด้วยกิ่งและใบแล้ว สะเก็ดเปลือกนอกของมันก็บริบูรณ์ เปลือกชั้นในก็บริบูรณ์ กระพี้ก็บริบูรณ์ แก่นก็บริบูรณ์ด้วยนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย เมื่อศีลมีอยู่ อวิปปิสารของผู้สมบูรณ์ด้วยศีลก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่ออวิปปิสารมีอยู่ ความปราโมทย์ของผู้สมบูรณ์ด้วยอวิปปิสารก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อความปราโมทย์มีอยู่ ปีติของผู้สมบูรณ์ด้วยความปราโมทย์ก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อปีติมีอยู่ ปัสสัทธิของผู้สมบูรณ์ด้วยปีติก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อปัสสัทธิมีอยู่ สุขของผู้สมบูรณ์ด้วยปัสสัทธิก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อสุขมีอยู่ สัมมาสมาธิของผู้สมบูรณ์ด้วยสุขก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อสัมมาสมาธิมีอยู่ ยถาภูตญาณทัสสนะของผู้สมบูรณ์ด้วยสัมมาสมาธิก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อยถาภูตญาณทัสสนะมีอยู่ นิพพิทาวิราคะของผู้สมบูรณ์ด้วยยถาภูตญาณทัสสนะก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย เมื่อนิพพิทาวิราคะมีอยู่ วิมุตติญาณทัสสนะของผู้สมบูรณ์ด้วยนิพพิทาวิราคะก็ถึงพร้อมด้วยที่ตั้งอาศัย ฉันนั้นเหมือนกันแล